สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Robot Tycoon นะครับ มันจะเป็น map เกี่ยวกับการสร้างโรงงานผลิตหุ่นยนต์ไปโจมตีอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ เรามาเริ่มต้นเล่นกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ต้องใช้เงินหนึ่งร้อยเหรอในการสร้าง Conveyor Conveyor ก็คือสายพานการผลิตหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ โอ้โห อันนี้หุ่นยนต์ตัวแรกออกมาแล้วนะครับ First Robot ของเราเริ่มเข้าสู่รายการผลิตเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะซื้อดาบหรือว่าไอเทมต่างๆให้กับหุ่นยนต์ได้ด้วยเหรอเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งอ่ะ กดเมนูเพื่อเริ่มที่ Sword เมนู อันนี้น่าจะเป็น Sword เมนู นี่ Y Sword คือดาบลมนั่นเองนะครับ ราคาหนึ่งร้อยครับ ซื้อเรียบร้อย อ่าต่อนี่ <laughs> หุ่นยนต์เราถือดาบไปแล้วเฮ้ยวิ่งอย่างเร็วอ่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูหุ่นยนต์กันครับว่าเขาจะวิ่งไปไหนนะฮะ อันนี้คือหุ่นยนต์ตัวแรกของเราเหรอ เมนูด้านซ้ายก็คือการอัปเกรด อ๋อ จะมีอัปเกรดในส่วนต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ส่วนแรกคือหัว อ๋อ นี่คืออัปเกรดหัว ราคาสองร้อยอ๋อ แล้วก็จะอัปเกรดหัวเสร็จแล้วมันก็จะเพิ่มเลือดใช่ไหมครับ นี่ครับ อัปเกรดเรียบร้อยครับ ได้เงินมาอีกห้าร้อย เฮ้ย อันนี้คือทุ่งสนามรบของหุ่นยนต์เหรอ อันนี้แต่ละโรงงานจะปล่อยหุ่นยนต์ออกมาโจมตีกันใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับ เริ่มการปะทะกันเรียบร้อยครับ เอ็น พี ซี เราโจมตีได้ไหมครับ นี่ช่วยฟัน เฮ้ย ฟันไม่โดน จะให้เงินเริ่มต้นมา ห้าพันเหรอ โอ้โห สุดยอด ร้านค้ามีอะไรเนี่ย โอ้โห จะมี Robux ขายเยอะเลยนะครับ เจ็ตพง jetpack ขายเพชร ขายอะไรต่างๆนานา อันนี้คืออัปเกรดหุ่นยนต์เพิ่มนะฮะ เฮ้ย แล้วใครมา อุ้ย มี มีรถยนต์ด้วยเหรอ โอ้ย อย่าโจมตีฉัน โรงงานเรายังไม่พัฒนาเลย จะมาโจมตีกันเฉย อันนี้คือของขวัญนะครับ อ๋อ ยิ่งเล่นมากก็ยิ่งได้ของขวัญมาก โห ยังแจ่ม นี่คือเคมรางวัล daily นะฮะ ยิ่งเข้ามาทุกวันก็ยิ่งได้ของเพิ่ม เฮ้ย นายบวกเหรอ เอาดิ มา เอา มาดิ มาดิ เอ้ย อัปเกรดหุ่นยนต์เพิ่มเติมกันครับ มีสี่ร้อย สามพันสอง เฮ้ย เริ่มเท่ขึ้นอ่ะ โห หุ่นยนต์เราเฟี้ยวจัด โอ้โห นี่ครับ อันนี้คือหุ่นยนต์ของเราเริ่มออกเดินทางมาแล้วนะฮะ ไปจัดการพวกมันเลย อ๋อ ทุกครั้งที่หุ่นยนต์เราไปคิว เราก็จะได้เงินมาอีกห้าพันนั่นเองนะฮะ นี่เริ่มเกิดความเท่ครับ นี่คือโซนเคเต็ดอ๋อ นี่เป็นสต็อกของ ก็ part เสริม นี่สองร้อยห้าสิบ โอเค แขนหุ่นยนต์นะครับ อันนี้ช่วยประกอบหุ่นยนต์เพิ่มเติมนะฮะ ให้มันเร็วขึ้น นี่ ประกอบไปสองข้างเลย สาม สี่ อันนี้คือขา ครับ เริ่มครับ ปิ๊บปูด ปิ๊บปูดครับ อัปเกรด อัปเกรด นี่มีการเชื่อมต่อส่วนต่างๆของหุ่นยนต์แล้วนะครับ ปิ๊บปูด ปิ๊บปูดฮะ ปึ๊บ อืม เจ็ดร้อย แขนกล ใช้แขนกลในการสร้างนะครับ โอเค เต็มทั้งทุกส่วนแล้วนะเนี่ย อัปเกรดแขนกลไปแล้วก็ต้องเพิ่มดาบให้มันโหดกว่าเดิมครับ นี่ครับ ไฟ ไฟซอส จัดไป โอ้ย อันนี้เพิ่มรายผลิตเงินไม่พอ ขาดอีกห้าพันนะฮะ กันกำแพงก่อน เดี๋ยวคนมาบุก <laughs> นี่เริ่มลุยครับ เริ่มออกปฏิบัติการ จัดการไปเลย ออกไปเยอะๆ เราต้องยึดครองสนามรบนี้มาให้ได้ ฟอนต์รอ นี่ครับ ปิดหน้า ไม่ให้คนบุกเข้ามาได้ นี่อัปเกรดต้นไม้ เอ้ย เพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> อัปเกรดเพื่ออะไรวะเนี่ย อันนี้มันเป็นบ้านของโทนี่สตาร์คหรือเปล่าครับ โอ้โห ทำไมมันหรูขนาดนี้ มีตู้เอาไว้ดูชุดเกราะหุ่นยนต์ด้วยเหรอ โอ้โห แอบมาส่องบ้านชาวบ้านก่อน เฮ้ย ดูดิ หุ่นยนต์เขาแบบหลากหลายประเภทมากเลย มีทั้งแบบมีปีกด้วยเนี่ย เดี๋ยวแอบส่องแบบไกลๆก่อน อื้อหือ นี่คือโรงงานที่ใหญ่ที่สุดใน map นี้นั่นเองนะฮะ สักวันนี้โรงงานเราจะต้องยิ่งใหญ่เหมือนโรงงานนี้มั่งนะเนี่ย ใหญ่จัด เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เตาปฏิกรณ์อาร์คเหรอ โอ้โห เฮ้ย อันนี้เขาสร้างหุ่นยนต์แบบตัวยังใหญ่ โอ้โห อันนี้มันเยเกอร์ไททันแล้วเนี่ย โห ดูดาบดิครับ โอ้โห ดาบแบบใหญ่โคตร นั่นก็เป็นหุ่นยนต์ลูกกระจอกสามตัวนะครับ วิ่งไปอย่างเร็วเลยไปยึดพื้นที่ มีเงินอยู่หนึ่งพันจะทำอะไรได้มั่งเนี่ย โอ้โห เงินน้อยจัด เราไปสร้างสายพานการผลิตเพิ่มดีกว่าครับ Conveyor สอง ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท นี่มาแล้ว โอเค มันจะได้สร้างหุ่นยนต์ได้เยอะขึ้น จัดไป ส่งออกสองรายการผลิต ออกไปทางประตูหน้าเลย แล้วก็ไปลงสนามรบนะ จัดการมันด้วย เอาเงินมาเยอะๆ เข้าใจเปล่า เฮ้ย อันนี้อัปเกรดเพิ่มได้แล้วครับ ว้าว เพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็เพิ่มความเร็วเพิ่มนะฮะ ดูครับ เราก็จะมาอัพสายพานการผลิตของเรากันต่อนะครับ นี่ไปเลย หนึ่งแขน หนึ่งแขน หนึ่งข้าง แล้วก็ด้านนี้อีก หนึ่งพันสองร้อย เหรอ โอ้โห พันสาม พันสี่ โอ้ ตังค์จะหมดแล้วจ้า อีกพันหก ครบ ห้าแขนนะครับ แล้วก็จะไปดูตรงส่วนอัปเกรดส่วนต่างๆ อันนี้ครบแล้วเหรอ แล้วก็น่าจะเป็นช่วงขานะครับ นี่อัปเกรดช่วงขาเพิ่มเติม นี่ เต็มไปเลย แล้วก็แขนซ้าย เฮ้ย ตังค์หมด โอ้โห เงินหมดอย่างเร็วครับ โอ้โห หุ่นยนต์เราเริ่มมาแบบมีความเท่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ดูตรงโซนนี้ครับ เริ่มมีแบบชิ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่แบบว่าหุ่นกิ๊กก๊อกนะครับ อัปเกรดส่วนหัวส่วนตัวเพิ่มเติมนะฮะ ดีขึ้นเยอะ หุ่นยนต์เราอัปเกรดเพิ่มเติมแล้วโหดแน่นอน นี่ อัปเกรดดาบ Ghost Fire ดาบไฟ ดาบมืด โอ้โห นี่ตะลุมบอล What ตัวโคตรใหญ่ ใครจะสู้มันได้เนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ย เอ็น พี ซี Robot เจอหุ่นยนต์แล้วหน่อย อันนี้หุ่นยนต์ของใครก็ไม่รู้นะครับ เรามานัวกับเขา เรามามั่วตัวเขาด้วยนะครับ อืม นี่แล้วเรามีเงินแล้วก็ไปอัปเกรดหุ่นยนต์เราไปเลยนะฮะ ครับมันจะได้โหดขึ้น เพิ่มความแข็งแกร่ง ยึดโซนตรงนี้ได้ไหมเนี่ย Robot Kill อีกแล้วครับ โอ้โห ค่าเพิ่มเติม สนามประลองแห่งนี้ฮะ อ่า นี่ยึดธง เฮ้ย ชื่อเราขึ้นได้ไหมเนี่ย เป็นธงเราไหม เรามายึดธงตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เผื่อมันจะได้เงิน ได้เงินได้อะไรเยอะขึ้นนะฮะ ปึ๊บ หรือเป็น เป็นชื่อใครเนี่ย นี่เรียบร้อย <laughs> ยึดธง <laughs> โอ้โห หน้าเราอย่างเต้ <laughs> ยิ้มครับ ยิ้ม อันนี้ชุดเกราะแบบว่าไม่สมประกอบนะครับ เลือดยังไม่เต็ม <laughs> แต่ถือ Jewel Sword ไปด้วย นี่ขาดอีกพันหกนะฮะ นี่อัปเกรดขาขวาไปก่อนครับ เพิ่มความเร็ว โอเคครับ สายพานที่สามมาเรียบร้อย อัปเกรดไปเลย หนึ่งพันแปดร้อย ครับ นี่หุ่นยนต์มาเพิ่มเติมครับ ออกมาสามช่องทางเลยครับ โหดแน่นอนงานนี้ นี่เลยครับ เริ่มอัปเกรดใส่เกราะครับ ตืดตืดตืด นี่ใส่เกราะครับ ค่อยๆใส่เกราะทีละชิ้น อันนี้เราจะมาอัปเกรดหุ่นยนต์ให้มันเป็นขั้นสุดกันเลยนะครับ เราไปแอบฟาร์มตังมา หมื่นกว่าบาท เก้าหมื่นกว่าบาทครับ นี่ อัปเกรดเลย โอ้โห เพิ่มเติม นี่ครับ เป็นชุดสีน้ำเงินทั้งตัวแล้วนะครับ โว้วโว้วโว้ว ต้องเพิ่มแขนกลครับ เพื่อจะใส่ชุดเกราะให้กับหุ่นยนต์ ตอนแรกมันจะเป็นแบบก้างๆอย่างนี้กันนะฮะ <laughs> ต้องใส่ชุดเกราะเพิ่มเติมครับ อาร์มที่สี่ โอเค แล้วก็แขนอาร์มที่ห้านะครับ ในการประกอบหุ่นยนต์นั่นเองฮะ มาแล้ว มีอะไรที่เราจะเพิ่มเติมได้อีกครับเนี่ย นี่ครับ เพิ่มด้านบนนะครับ แล้วก็ติดแสงไฟ โอเค ประตูและฟลอร์นะครับ นี่ focus field คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือห้ามคนมาบุกรุกงั้นเหรอ กดปิดได้เหรอ อ๋อ นี่ปิดเปิดได้นะครับ focus field แล้วถ้าเป็นสีแดงมันจะเป็นไงวะ ปึ๊บ อ้าว อ๋อ ไม่เป็นไรนะครับ น่าจะป้องกันฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวครับ พื้นที่ข้างในโรงงานผลิตหุ่นยนต์นี้น่าจะอัปเกรดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นส่วนต่อไปนะครับ front wall ครับ กั้นพื้นที่ก่อนครับ front wall นี่คือประตูยักษ์ โอ้โห ใหญ่มาก ประตูนี้ ใหญ่โคตรๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็กั้น นี่คือเพิ่ม energy beam เหรอ มันเป็นอะไรวะ energy beam เป็นพลังงานสายฟ้าอย่างนั้นนะครับเนี่ย เสา left และ right นี่มีสี่แท่ง อันนี้คือแท่งสุดท้ายนะครับ และอันนี้คือสร้าง อ๋อ นี่คือโซนสร้างหุ่นยนต์ยักษ์นั่นเองครับ โอ้โห ใช้ในบีมในการสร้างเหรอ ระยะเวลาในการสร้างคือ สอง นาทีครับ Giant Robo โอ้ อยากเห็นจังเลยอ่ะ สอง นาที หุ่นยนต์ยักษ์เราก็จะออกปฏิบัติการแล้วนะครับ เดี๋ยววนมาดูต่อนะครับ ว่าหุ่นยนต์ที่สร้างเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงฮะ อัปเกรดตรงโซนนี้เรียบร้อยก่อนนะฮะ ครับ นี่ครับ กั้นพื้นแล้วก็ back wall กับโซนคลังนะครับ โอ้ อันนี้ unlock garage เพิ่มเติมได้เหรอ แต่ว่าถูกปิดเอาไว้ก่อนนั่นเองนะครับ Light wall อันนี้เหมือนจะไม่มีอะไรที่มันน่าสนใจนะ แปลกๆละ Pot plant โอ้โห เป็นพวกต้นมงต้นไม้ในการตกแต่งนะฮะ เฮ้ย นี่ อันนี้คือหุ่นยนต์ต้นแบบเหรอ เฮ้ย สุดยอดอะเราแปลงหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ด้วยอะโอ้ เป็นหุ่นยนต์แมลงวัน นี่ใช้ในการ transfer เหรอ ทำอะไรได้มั่งอะ ถือดาบเลย <laughs> นี่ครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ดู มาแล้วครับ โอ้โห เอ้า ทำไมล้มอย่างนั้น เดี๋ยวลุกขึ้นมาก่อน ลุกขึ้นมาก่อน <laughs> โอ้โห <laughs> หุ่นยนต์มันเกิดมา สปอนเกิดมาแล้วมันกระเด้งออกไปเลยนะ <laughs> โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> ปิดประตูก่อนครับ ปิดประตูปิดฟอร์นี้ก่อนครับ อ่า โอเค นี่คือกำแพงยักษ์นะครับ อ๋อ นี่คือส่วนในการแบบว่าแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แบบต่างๆได้เหรอ แปลงร่างตัวนี้ดิ เฮ้ย นี่เหมือนเป็นหุ่นยนต์พลังงานไอน้ำเลย อันนี้ Yellow Jacket นะครับ ว้าว หุ่นยนต์ Yellow Jacket ก็กั้นกำแพงด้านขวานะฮะ โห เป็นแบบห้องเก็บหุ่นโทนี่สตาร์กเลย เฮ้ย อันนี้หุ่นยนต์ดูโบราณมากเลย พลังไอน้ำเหมือนเดิมมั้ยเนี่ย ก็อันนี้เป็นแบบเหมือนหุ่นยนต์เป็นรูนเลยนะครับ เป็นแบบแนวหุ่นยนต์เวทเหรอ ลองเปลี่ยนดูดิ นี่ โอ้โห ดูครับ เป็นหุ่นยนต์เวท โอ้ อันนี้ยิ่งโบราณหนักเลย <laughs> อันนี้มันหุ่นกระป๋องของจริงนะเนี่ย แล้วดูครับข้างในมันมีคนขับอยู่ด้วยเนี่ย เป็นคนต้นแบบของ Roblox ทุกตัวนะฮะ โอ้โหครับหุ่นยนต์กระป๋องตัวนี้ดีกว่า Circular Part แล้วก็กั้นกระจก นี่ครับ โอ้โห เฟี้ยวแล้วครับ อัปเกรดปิดพื้นเรียบร้อย แล้วก็ติดไฟนะครับ นี่ เป็นไงครับ เท่จัดๆ โอ้โห ดูอันนี้ดูวิวทิวทัศน์แบบกว้างไกลอ่ะ นี่เราเห็นหุ่นยนต์จากระยะไกลนะครับ Giant Robo เราออกปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วครับ โอเค อย่างเฟี้ยว เฮ้ยชั้นสองก็มีที่ให้แบบแปลงร่างเหมือนกันเหรอ อันนี้แนวไหนเนี่ย <laughs> เหมือนแบบเหมือนพวกหุ่นยนต์ในแบบว่า เกมแบบเก็บเลเวลเลย Ring Part โหอันนี้เป็นแบบเพิ่มความสวยงามเหรอ เพิ่มผ่าทางเดินครับ โอ้โห เราอัปเกรดรัวๆ เฮ้ย นานี้ มันไม่เหมือนหุ่นยนต์แล้วเนี่ยตัวนี้ มันเหมือนตัวอะไรวะเนี่ย กั้นกำแพงก่อน เราตามติดชีวิตหุ่นยนต์ยักษ์ของเราดีกว่าครับ Giant Robo เรามาดูนะครับว่าเขาจะไปปฏิบัติการตรงโซนไหนนะฮะ โอเค นี่เดินมาแล้วครับ ตึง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  โอ้ ตัวใหญ่มาก เดินตามไหมครับ โอ้อันนี้พบเป้าหมายแรกแล้วนะครับ โอ้ย รถเฉี่ยว <laughs> Giant Robot เราทำการฟันไปหนึ่งทีสองที โอ้โห เรียบร้อยตาย ตายอย่างเร็ว Giant Robot เราโหดจัดอ่ะ นี่มีหุ่นยนต์ตามมาข้างหลัง เฮ้ย ฟันเลย นั่นแหละ หนึ่งสองสาม ฟึบ เรียบร้อยครับ ตายครับ <laughs> ทำงานดีมาก นี่ระหว่างที่ทีมงานเรายังบุกกันดูเดือดตรงข้างล่างนั่นนะครับ เราก็มาสร้างบ้านของเรากันต่อนะ ไม่ได้สนใจอะไรเลย นี่ครับ กั้นกระจกครับ มีกระจกซ้ายและกระจกขวา โอ้โห อย่างเท่ครับผม นี่เป็นพื้นแบบวงรีนะครับ เราต้องมีหน้าต่างข้างหน้าด้วย เอาไว้ดูวิว ว้าว สุดยอด อันนี้เพิ่ม <laughs> เพิ่มตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นของใครครับ เกม Robot Tycoon นั่นเอง โอ้อันนี้มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราอัปเกรดเพิ่มเติมอีกเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้น่าจะอัปเกรดไม่หมดไม่สิ้นนะครับ แล้วก็นี่ที่จอดรถเหรอ เราซื้อรถได้ไหมอ่ะ Hover Car ราคา ห้าพัน โอ้เดี๋ยวเรารอซื้อรถอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ รอเงินให้ครบ ห้าพัน ก่อนฮะ ได้แล้ว Hover Car นี่ครับ สร้างรถ นี่ เฟี้ยวจ้า ขับรถไปดูทีมงานของเรากันหน่อยครับ วู้ มาแล้ว นี่มาดูการต่อสู้ของทีมงานครับ ระหว่างหุ่นยนต์ที่ใส่ชุดเกราะเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ Giant Robo นั่นเองนะครับกำลังใส่นัวอยู่ด้านล่างครับ โอ้ตรงนี้ก็นัวเนียนัวเนียกันอยู่ครับ โอ้สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากเล่นแบบนี้ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม และกลับมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าต่อๆไปนะครับทุกคน ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ดิบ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